ท่านได้หูว่าสิเฮ็ดจังใดวางศิลาฤกษ์บางคนว่าเอ๊ะคุณเฮ็ดแบบใดนอ อ่าบุญสิเฮ็ดจังใดบุญสิเบ็ดแบบใด อ่าก็ถือไว้ก็ได้นะโยมนะเป็นทองไปเขียนชื่อแล้วก็ถือไว้เลยเวลาวางศิลาฤกษ์คอยเอามาวางในหลุมศิลา อ่าถือไว้ของไผของมันก็ได้เอามาที่ฐานแล้วก็วางใส่หลุม เออวางศิลาฤกษ์ ผู้ใดมีทองคำผู้ใดมีกระตุ้มหูผู้ใดมีสร้อยข้อ อ่าก็เอามาวางไว้ในหลุมศิลาผู้ใดมีผ้ามีแพร อ่าก็วางได้นะโยมนะ อ่านี่แหละครั้งแรกอย่าเพิ่งว่างเด้พูดให้พุทธประกอบพิธีแล้วจึงค่อยเอาเป็นทองมาว่างไว้ ให้ศิลาฤกษ์ลงก่อนจึงค่อยเอาแผ่นทองแผ่นเงินมีเงินมีทอง อ่าผู้ใดมีเงินบาทผู้ใดมีเงินมีคำก็เอามาว่างไว้ อ่าคือว่าของโบราณมันว่ามีเงินห้างมีเงินดวง อ่าก็เอามาว่างไว้เพื่อสร้างโบสถ์สร้างวิหาร อ่า เจริญพรขึ้นมาเด้อตอนนี้กำลังบูชา อ่าเป็นเงินเป็นทอง อ่าแผ่นละหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอนนะโยมนะ ขันเอาจังสี่ผู้ใดสิให้แผ่นละหาร้อยก็สาธุนำ อ่ามือนี้ถือว่าญาติโยมพี่น้องชาวบ้านเฮาผู้ใด ออกมาเจริญพรขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าโบสถ์อุโบสถหลังนี้ต่ำๆมันบ่สูงปานใด ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สิขึ้นยากโอ้สิขึ้นง่าย เออเพราะว่าอุโบสถหลังนี้บ่มีใน จังหวัดเอาใน ตำบลสุขสวัสดิ์นี่คือสิบ่มีเด้อ อ่าคือว่าตอนนี้พี่น้องมาแต่ศรัทธา ภาคป่าบ่ว่าแต่ศรัทธาจากกฐิน ก็ได้เดินทางมาก็บูชาเป็นเงินเป็นทองนะโยมนะ อ่าบูชาเป็นเงินเป็นทองเพื่อเป็นสิริเป็นมงคลของเรานี่ทั้งที่ได้ออกมานั่งเด้อ ที่ผู้ตาให้นั่งมั่งดูผู้เฒ่าย่ายจะเฮ้าบ้านเฮ้ามามานั่งในเสือในศาสตร์ อ่าที่ได้ผู้ให้มาเด้อ อ่าเพื่อมานั่ง ต่อหน้าอาสน์ คือมือนี้เป็นมือมงคลมือนี้ถือว่าเป็นมือดี อ่ามือดีมือมงคล อ่าชาวบ้านหนองอิไทย อ่าชาวตำบลสุขสวัสดิ์เพิ่นได้มีการวางศิลาฤกษ์ อย่าความหยอดเด้อ